มีอะไรกัน ทำไมถึงดูไม่สบายใจเลยล่ะ
ไม่หรอกนะ ฉันโมโหตัวเองอะ เรื่องคุณย่าฉันโมโหมากเลย
แต่ย่า อยู่ในฮาริวานี่คะ
รู้ไหมทำไมย่าถึงไปที่นั่นน่ะ เพราะว่าย่าไม่มีความสุขที่นี่ ย่าอยู่สเวนบาเวอร์แล้วไม่มีความสุขเลย ผมโมโหย่ามาก ทำไมเรื่องแค่นี้ย่าถึงไม่บอกผมล่ะ
ทำไมไม่โทรไปคุยกับย่าเองล่ะ
ใช่ จะทำแบบนั้นแหละ พี่วิมามีเบอร์ย่านี่ เขาได้ทำแผนการทัวร์ฮาริดวาแล้วอ่ะขอบคุณมาก
ขอให้คาราน คุยกับคุณย่าได้ และการโกหกครั้งนี้ของวิมาน จะได้เปิดโปงว่ามันเป็นแผนร้ายของเขา
เมื่ออาวุธที่เรามีใช้ไม่ได้ เราก็เหลืออาวุธเพียงอย่างเดียวอาวุธแห่งความรัก ถ้าผู้คนฆ่าด้วยอาวุธนี้เขาก็จะไม่ถูกเรียกว่าฆาตกร การใช้อาวุธของความรักนั้น ทำให้ผมได้วางกับดักคารานกับเวียสำเร็จ เพราะว่าผมรู้ว่าพวกเขานั้นอ่อนไหวและใช้อารมณ์นำความคิด เวียนั่นแหละ ผมไม่เคยกลัวเวียไม่คิดจะต้องกลัวด้วยซ้ำไป เพราะว่าเขาทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย แต่คารานน่ะ ไอ้นั่นมันหัวดีนะ น่าสนใจดี
ถ้าคารานรู้ว่าเราโกหกเรื่องของคุณย่าล่ะ
แล้วใครจะบอกเขาเล่า มีแต่คุณกับผมที่รู้ว่าจดหมายของย่าเป็นของปลอมใช่ไหมล่ะ ทำไมเราจะต้องบอกความรู้สึกของเราให้ทุกคนรู้ล่ะ
พี่ พี่ ผมรู้สึกดีมากนะ ที่พี่ทั้งสองบอกความในใจของพี่ออกมา ดีมากนะ ไม่งั้นชีวิตการแต่งงาน 3-4 ปีคงน่าเบื่อเหมือนกับราคาข้าวของนั่นแหละ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เรื่องแบบนั้น มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน
หวังว่างั้นนะ ผมขอเบอร์ย่าได้ไหมอ่ะ
แล้วแกจะเอาเบอร์ย่าไปทำอะไรคาราน
ผมจะโทรหาย่า คุยกับย่าว่าเป็นไงบ้างอ่ะ
คารานย่าไปฮาริวาน่ะไปพักผ่อน ฉันว่าไม่ดีนะที่จะไปกวนคุณย่าแบบนั้น
ใช่
แล้วก็พี่เพิ่งคุยกับย่าเมื่อกี้นี่เอง ทุกอย่างปกติดี
แน่นอนพี่จัดการทุกอย่างแล้วมันต้องเป็นปกติแหละ แต่ผมอยากจะพูดกับย่ารู้สึกอย่างนั้นนะ
สวัสดีครับ ชิปชาคีดารามชาลาใช่ไหม คุณสรัสวตีนั้นอยู่ที่ห้อง14นะ อ๋อครับรบกวนขอสายหน่อยได้ไหม อ๋อ เธอเป็นนักสมาธิเหรอ ไม่ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก ย่าเป็นนักสมาธิ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ย
ไม่มีใครสามารถติดต่อย่าได้10 วัน